สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสรุปใบงาน วิชาไมโครคอนโทรลเลอร์ ดิฉันชื่อนางสาวภัณฑิลา ชัยรักวงศ์ รหัส 163404140005 กลุ่มที่ 1 ค่ะ แลบที่ 1 ระบบคอมพิวเตอร์และเครื่องมือการพัฒนาไมโครคอนโทรลเลอร์ 1. ระบบคอมพิวเตอร์ หมายถึง องค์ประกอบต่างๆ ที่จะทำให้คอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ และมีประสิทธิภาพ หากขาดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งแล้ว คอมพิวเตอร์ก็จะไม่สามารถทำงานได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนประกอบต่างๆ ของคอมพิวเตอร์ต้องครบถ้วนสมบูรณ์ 2. ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ โดยทั่วไปคอมพิวเตอร์มีส่วนประกอบหลักๆ 4 ส่วน 1. หน่วยรับเข้า 2. หน่วยประมวลผล 3. หน่วยส่งออก และ 4. หน่วยเก็บข้อมูลภายนอก 3. การติดตั้งส่วนชุดคำสั่งโปรแกรมประยุกต์ ปัจจุบันการติดตั้งส่วนชุดคำสั่งโปรแกรมประยุกต์ต่างๆ จะมีขั้นตอนที่ง่ายและไม่ซับซ้อนสำหรับการติดตั้งส่วนชุดคำสั่งสามารถแบ่งได้ 3 วิธี 1. ติดตั้งจากแผ่นซีดี 2. ติดตั้งจากแฟ้มข้อมูลติดตั้ง 3. ติดตั้งจากข้อมูลโปรแกรม และคลังโปรแกรม 4. การต่อประสานส่วนอุปกรณ์ไมโครคอนโทรลเลอร์กับระบบคอมพิวเตอร์ 1. ส่วนอุปกรณ์จำลอง ส่วนอุปกรณ์จำลองกับส่วนชุดคำสั่งของไมโครคอนโทรลเลอร์ที่สร้างโปรแกรมขึ้นนั้น จะปราศจากการต่อประสานด้วยสายสัญญาณ เพราะทุกอย่างอยู่บนคอมพิวเตอร์แล้ว แต่เพียงการนำแฟ้มข้อมูลของโปรแกรมที่ผ่านการแปลงโปรแกรมแล้วไปบรรจุขึ้นบนชิปของชุดบอร์ด การพัฒนาไมโครคอนโทรลเลอร์แบบจำลอง ซึ่งปกติแล้วโปรแกรมที่ผ่านกระบวนการแปลโปรแกรมแล้ว จะเป็นแฟ้มข้อมูลแบบชนิดเลขฐาน 16 2. การต่อประสานส่วนอุปกรณ์ไมโครคอนโทรลเลอร์กับคอมพิวเตอร์ ในส่วนนี้เป็นการนำส่วนอุปกรณ์จริงที่ใช้ในการทดลองมาต่อประสานกับคอมพิวเตอร์ที่นำมาใช้ในการสร้างโปรแกรมของไมโครคอนโทรลเลอร์นั่นเอง ซึ่งจะต่อประสานกันโดยผ่านช่องทางมาตรฐานบัสการสื่อสารแบบอนุกรมหรือ USB 5. การตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมบนไมโครคอนโทรลเลอร์ ปกติการตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมบนไมโครคอนโทรลเลอร์นั้น ในแต่ละขั้นตอนจำเป็นต้องอาศัยช่องทางอนุกรมเป็นหลัก ซึ่งบนสิ่งแวดล้อมสำหรับการพัฒนาแบบเบ็ดเสร็จ Arduino ได้จัดเตรียมเครื่องมือตัวนี้มาให้แล้วโดยใช้ชื่อว่าเฝ้าสังเกตอนุกรม ในส่วนของปฏิบัตินะคะก็จะมี การตรวจสอบคุณลักษณะและคุณสมบัติของระบบคอมพิวเตอร์ มีการติดตั้งโปรแกรมต่างๆ แล้วก็จะมีการทดลองใช้ตัวโปรแกรม Proteus ควบคู่ไปกับ ตัว Arduino IDE นะคะ แลบที่ 2 การออกแบบแผงวงจรหลักสำหรับคอมพิวเตอร์ชิปเดี่ยว 1. แผ่นวงจรพิมพ์ หน้าที่ของแผ่นวงจรพิมพ์ คือวัสดุที่ใช้ในการยึดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เข้าไว้ด้วยกัน มีตัวนำซึ่งเป็นลายทองแดงทำหน้าที่เป็นทางเดินของสัญญาณไฟฟ้า จากอุปกรณ์ตัวหนึ่งไปสู่ตัวอื่นๆ ตามวงจรที่ได้ออกแบบไว้ โดยมีการบัดกรีตะกั่วที่บริเวณขาของอุปกรณ์ที่จุดบัดกรี เพื่อเชื่อมต่อขาของอุปกรณ์เหล่านี้เข้ากับลายทองแดงของวงจร และเพื่อใช้ยึดอุปกรณ์เข้ากับแผ่นวงจรพิมพ์ไปในตัวอีกด้วย ประเภทของแผ่นวงจรพิมพ์ แบ่งออกเป็น 4 ชนิด 1. แผ่นวงจรพิมพ์ชนิดมีลายวงจรด้านเดียว 2. แผ่นวงจรพิมพ์ชนิดมีลายวงจร 2 ด้าน 3. แผ่นวงจรพิมพ์ชนิดหลายชั้น 4. แผ่นวงจรพิมพ์ชนิดอ่อน 2. โปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยออกแบบวงจร ใน แลบนี้นะคะก็จะใช้ Altium ในการ ช่วยออกแบบวงจรของเราค่ะ 3. การประกอบอุปกรณ์บนแผนวงจรหลัก อุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบแผนวงจรหลัก 1. หัวแร้ง 2. ตะกั่วบัดกรี 3. ที่ดูดตะกั่ว 4. ที่วางหัวแร้ง 5. ตัวประสาน 6. คีมตัดและคีมจับ 7. มีดใช้สำหรับกรีดขูดทำความสะอาดโลหะ และการตรวจสอบวงจรและอุปกรณ์ ปกติการดูการเสียหายต่างๆ โดยพื้นฐานตรวจสอบจากสายตา ซึ่งดูได้เพียงภายนอกหรือสังเกตลักษณะภายนอกของอุปกรณ์เท่านั้น หากประกอบวงจรแล้วไม่สามารถทำงานได้ตามต้องการ ก็ต้องอาศัยเครื่องมือวัดโดยใช้มัลติมิเตอร์ที่ถือว่าใช้ง่าย ซึ่งสามารถวัดได้หลากหลายค่า เช่น ค่าแรงดันไฟฟ้า ค่ากระแสไฟฟ้า ค่าความต้านทาน การลัดวงจร เป็นต้น ลักษณะทั่วไปจะมี 2 ชนิด คือแบบอนาล็อกและก็แบบดิจิตอลค่ะ ในส่วนของปฏิบัตินะคะ เราก็ทำการออกแบบวงจรก่อน จากนั้นเราก็นำวงจรที่ได้ออกแบบแล้วไปปริ้นแบบเลเซอร์นะคะ แล้วก็นำมาลอกลายบนแผ่นวงจรพิมพ์เปล่า แล้วก็เมื่อลอกลายเสร็จแล้วก็นำไปกัดลาย พอกัดลายเสร็จเราก็มาทำการเจาะรู แล้วก็บัดกรีนะคะ บัดกรีตัวอุปกรณ์ต่างๆ ให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล็บที่ 3 องค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์ 1. องค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์ ก็จะมีส่วนอุปกรณ์ ส่วนชุดคำสั่ง ส่วนบุคลากร ส่วนข้อมูล และส่วนกระบวนคำสั่ง 2. ช่องทางเข้าออกดิจิตอล หมายถึงช่องทางที่ใช้สำหรับการต่อประสานอุปกรณ์รับเข้าหรืออุปกรณ์ส่งออก เพื่อให้ไมโครคอนโทรลเลอร์หรือคอมพิวเตอร์สามารถรับเข้าข้อมูลจากภายนอกหรือส่งออกข้อมูลจากไมโครคอนโทรลเลอร์หรือคอมพิวเตอร์ ในลักษณะข้อมูลแบบไม่ต่อเนื่อง มีขนาดแน่นอนที่เปลี่ยนแปลงไปมา2ระดับ คือสถานะเปิดหรือปิด สัญญาณระดับสูงหรือสัญญาณระดับต่ำ หรือถ้าเป็นตัวเลขก็จะเป็นตัวเลข 1 และ 0 3. การต่อประสานอุปกรณ์ทางช่องทางรับเข้าดิจิตัล การต่อประสานอุปกรณ์ทางช่องทางรับเข้า ต้องเลือกอุปกรณ์ให้ถูกต้องเหมาะสมกับหน้าที่การทำงานของช่องทางรับเข้า นั่นหมายความว่าอุปกรณ์ที่จะนำมาต่อประสานกับช่องทางที่ทำหน้าที่เป็นรับเข้า ก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่มีหน้าที่เป็นอุปกรณ์รับเข้าข้อมูลหรือสัญญาณ เพื่อส่งให้กับไมโครคอนโทรลเลอร์หรือคอมพิวเตอร์ประมวลผลนั่นเอง 4. การต่อประสานอุปกรณ์ทางช่องทางออกดิจิตัล การต่อประสานอุปกรณ์ทางช่องทางออก ต้องเลือกอุปกรณ์ให้ถูกต้องเหมาะสมกับหน้าที่การทำงานของช่องทางส่งออก นั่นหมายความว่าอุปกรณ์ที่จะนำมาต่อประสานกับช่องทางที่ทำหน้าที่เป็นส่งออก ก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่มีหน้าที่เป็นอุปกรณ์ส่งออกข้อมูลหรือสัญญาณ เพื่อส่งไปควบคุมการทำงานของวงจรที่ต่อกับไมโครคอนโทรลเลอร์หรือคอมพิวเตอร์นั่นเอง ในส่วนของปฏิบัตินะคะ ก็คือเราจะต่อวงจร gate นะคะ คือมี gate not and or nor NAND นะคะ ซึ่งเราจะต่อ button ทั้งหมด 3 button นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัวปรับปุ่มเปลี่ยนโหมดนะคะ จะเป็นโหมด gate ต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวอีก 2 ตัวนะคะ ก็จะเป็นตัว แสดง gate ฝั่ง แสดงค่าฝั่ง A แล้วก็ค่าฝั่ง B นะคะ ก็จะมีไดโอดเปล่งแสงทั้งหมด 3 ดวงนะคะ ดวงแรกจะเป็นดวงที่แสดง ค่า ของ A อีกดวงหนึ่งก็จะเป็นแสดงค่าของ B แล้วก็อีกดวงหนึ่งจะเป็นค่า ที่บอกว่า A กับ B เนี่ยทำ อะไรเป็น gate อะไรได้ค่าอะไรนะคะ 1. ไมโครโปรเซสเซอร์คืออะไร ไมโครโปรเซสเซอร์หมายถึง หน่วยประมวลผลกลาง เรียกสั้นๆว่า CPU ซึ่งเป็นสมองของเครื่องคอมพิวเตอร์หรือเครื่องจักรกลอัตโนมัติ หรืออาจเรียกว่าตัวประมวลผล ทำหน้าที่ประมวลผลทางด้านคณิตศาสตร์ และประมวลผลทางด้านตรรกศาสตร์ แล็บที่ 4 หน่วยคำนวณและพื้นฐานของไมโครคอนโทรลเลอร์ด้วยการจำลอง ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวโปรแกรมนะคะ เป็นโปรแกรมที่ควบคุมตัววงจรที่เราต่อไปนะคะ ก็คือจะมีโหมดต่างๆให้เราเลือก แล้วก็ในแต่ละโหมดนะคะ ก็จะแสดงการทำงานในส่วนของ gate นั้นๆ อย่างเช่น gate AND ก็คือถ้า A เป็น 0 นะคะ ไดโอดก็จะดับถูกไหมคะ แล้วก็ B เป็น 0 ไดโอดก็จะดับ ซึ่งค่าที่เราได้จากการ AND กันนะคะ ก็จะเป็น 0 ก็คือไดโอดดับ แต่ถ้า A และ B เป็น 1 ทั้งคู่นะคะ ก็คือไดโอดจะติดทั้งคู่ ค่าที่จะได้ออกมาก็จะเป็น ค่า 1 ก็คือ ไดโอดก็จะเปล่งแสงค่ะ 2. โครงสร้างภายในของไมโครโปรเซสเซอร์ จะมีทั้งหมด 4 ส่วนนะคะ ก็คือส่วนของหน่วยคำนวณและตรรกะ หน่วยควบคุม บัส และ register ค่ะ 3. ไมโครคอนโทรลเลอร์ ไมโครคอนโทรลเลอร์เป็นตัวควบคุมขนาดเล็กที่มีประสิทธิภาพสูง และง่ายต่อการใช้งาน ซึ่งจัดเป็นระบบคอมพิวเตอร์ชิปเดี่ยว ซึ่งภายในมีส่วนประกอบต่างๆ คือ 1. หน่วยประมวลผลกลาง 2. หน่วยความจำ ซึ่งในหน่วยความจำก็จะมีหน่วยความจำโปรแกรม หน่วยความจำข้อมูล และช่องทางเข้าและออก โดยช่องทางเข้าออกก็จะมีช่องทางเข้าออก D ช่องทางเข้าออก B และช่องทางเข้าออก C ในส่วนปฏิบัตินะคะ เราก็จะต่อวงจรจำลองผ่านตัว Proteus นะคะ ซึ่งในแต่ละขาของตัวที่เราต่อเข้าไปเราก็จะต่อผ่านช่องทางเข้าออก D นะคะ ซึ่งในแต่ละช่องทางเข้าออกก็จะแสดงถึงค่าบิต ในค่าบิตนั้นๆนะคะ ก็จะแสดงถึงว่าอย่างเช่นขา 0 ก็จะแสดงค่า 1 ขา 1 ก็แสดงค่า 2 แบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงขา 7 ก็จะแสดงค่า 8 ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นผลการทดลองนะคะ จากที่เราต่อเมื่อสักครู่ไดโอดเปล่งแสงนะคะ ก็จะติดไล่จากขาที่ 0 ไปจนถึงขาที่ 7 ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็วนซ้ำเรื่อยๆ แบบนี้ค่ะ จนกว่าเราจะกดหยุดการทำงานนะคะ แล็บที่ 5 ระบบหน่วยความจำ 1. ระบบหน่วยความจำ หน่วยความจำหมายถึง อุปกรณ์เก็บสถานะ ข้อมูล และชุดคำสั่งสำหรับการประมวลผลของตัวประมวลผลกลาง โดยแบ่งเป็น 3 ชนิด คือ 1. แบ่งตามชนิดข้อมูลที่จัดเก็บ โดยจะมีหน่วยความจำโปรแกรมและหน่วยความจำข้อมูล 2. แบ่งตามที่ตั้ง โดยจะมีหน่วยความจำภายในและหน่วยความจำภายนอก 3. แบ่งตามการคงอยู่ของข้อมูล โดยจะมีหน่วยความจำถาวรและหน่วยความจำชั่วคราว 2. หน่วยความจำภายในโครงสร้างของไมโครคอนโทรลเลอร์ หน่วยความจำภายในไมโครคอนโทรลเลอร์จะมีการแยกหน่วยความจำโปรแกรมที่เป็นแบบชนิดแฟลชและหน่วยความจำข้อมูลแบบถาวร ก็คือ EEPROM และยังมีหัวความจำข้อมูลแบบชั่วคราวคือ SRAM 3. การเข้าถึงหน่วยความจำ การดำเนินการต่างๆ ของไมโครคอนโทรลเลอร์จะสามารถเข้าถึงหน่วยความจำได้หลายวิธีดังนี้ 1. แบบวิธีการเข้าถึงรีจิสเตอร์โดยตรง 2. แบบวิธีการเข้าถึงช่องทางเข้าออกโดยตรง 3. แบบวิธีการเข้าถึง SRAM โดยตรง 4. แบบวิธีการเข้าถึงทันทีทันใด เป็นแบบวิธีการที่ใช้คำสั่งในการกระทำกันระหว่างรีจิสเตอร์ในแฟ้มรีจิสเตอร์หรือหน่วยความจำกับข้อมูลหรือค่าคงที่ K 5. แบบวิธีการเข้าถึงทันทีทันใด เป็นแบบวิธีที่ใช้คำสั่งการกระทำโดยผ่านรีจิสเตอร์กับรีจิสเตอร์ที่เป็นดัชนี Y หรือ Z ชี้ตำแหน่งในแฟ้มรีจิสเตอร์หรือหน่วยความจำ 6. แบบวิธีการเข้าถึงข้อมูล SRAM โดยอ้อมด้วยการแทนที่ 7. แบบวิธีการเข้าถึงข้อมูล SRAM โดยอ้อมด้วยการลดก่อนและการเพิ่มหลัง 8. แบบวิธีการเข้าถึงหน่วยความจำโปรแกรมโดยอ้อม 9. แบบวิธีการเข้าถึงควบคุมถ่ายโอน 4. การเขียนโปรแกรมอ่านและเขียนหน่วยความจำ พื้นที่หน่วยความจำข้อมูลของไมโครคอนโทรลเลอร์ได้แก่ EEPROM สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลแบบถาวร และพื้นที่ SRAM ก็สามารถจัดเก็บข้อมูลในขณะมีกระแสไฟฟ้าในระบบวิธีการใช้งานดังนี้ 1. การอ่านข้อมูลในหน่วยความจำ EEPROM มีรูปแบบการเขียนโปรแกรมด้วยฟังก์ชัน EEPROM.read 2. การเขียนข้อมูลในหน่วยความจำ EEPROM มีรูปแบบการเขียนโปรแกรมฟังก์ชัน EEPROM.write 3. การอ่านข้อมูลในหน่วยความจำ SRAM สามารถใช้ฟังก์ชันการอ่าน SRAM ด้วยตัวชี้หรือ pointer ในส่วนของปฏิบัตินะคะ เราก็จะต่อ timer เข้ากับตัวบอร์ด ให้ timer เนี่ยแสดงวันที่และเวลาปัจจุบันนะคะ ผ่านทาง Serial Monitor ค่ะ แล็บที่ 6 การควบคุมการทำงานช่องทางเข้าและออกดิจิตัลร่วมกับฟังก์ชันเวลา การประยุกต์ใช้ช่องทางรับเข้าและส่งออกดิจิตัลร่วมกับฟังก์ชันเวลา สำหรับใบงานนี้จะกล่าวถึงฟังก์ชันเวลาร่วมกับการควบคุมช่องทางรับเข้าและส่งออกดิจิตัล โดยมีฟังก์ชันเวลาดังต่อไปนี้ 1. ฟังก์ชันประวิงเวลาหรือ Delay เป็นฟังก์ชันที่ทำให้โปรแกรมทำงานตามเวลาที่กำหนดให้กับฟังก์ชันในหน่วยวินาที โดยอนุญาตชนิดข้อมูลเป็นจำนวนเต็มยาวแบบไม่คิดเครื่องหมาย ซึ่งไม่มีการส่งค่าคืนจากฟังก์ชัน 2. ฟังก์ชันประวิงเวลาไมโครวินาที หรือ Delay Microsecond เป็นฟังก์ชันที่ทำให้โปรแกรมหยุดทำงานตามเวลาที่กำหนดให้กับฟังก์ชันในหน่วยไมโครวินาที โดยอนุญาตชนิดข้อมูลเป็นจำนวนเต็มแบบไม่คิดเครื่องหมาย ซึ่งไม่มีการส่งค่าคืนจากฟังก์ชันนี้ 3. ฟังก์ชันไมโครวินาทีหรือไมโคร เป็นฟังก์ชันที่อ่านค่าตัวเลขไมโครวินาทีตั้งแต่เริ่มดำเนินการโปรแกรมปัจจุบัน ซึ่งฟังก์ชันนี้เกิดการล้นแล้วจะเริ่มศูนย์ใหม่ หลังจากประมาณ 70 นาที บน 16 เมกะเฮิรตซ์ของบอร์ด Arduino และชนิดข้อมูลที่ส่งกลับเป็นจำนวนเต็มยาว 4. ฟังก์ชันมิลลิวินาทีหรือมิลลิ เป็นฟังก์ชันที่อ่านค่าตัวเลขมิลลิวินาทีตั้งแต่เริ่มต้นดำเนินการโปรแกรมปัจจุบัน ซึ่งฟังก์ชันนี้เกิดการล้นแล้วจะเริ่มศูนย์ใหม่หลังจากประมาณ 50 วัน ในส่วนปฏิบัติเราก็จะต่อไดโอดเปล่งแสงทั้งหมด 8 ดวงนะคะ เข้ากับตัวบอร์ด หลังจากนั้นเราก็จะมาเขียนโค้ดนะคะ 2 แบบก็คือแบบ Delay แล้วก็ Delay Microsecond ซึ่งแบบ Delay ผลที่ได้นะคะก็คือรอบที่ 1 ไดโอดเปล่งแสงดวงแรกติด รอบที่ 2 ไดโอดเปล่งแสงดวงที่ 2 ติด แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนรอบที่ 8 ไดโอดเปล่งแสงดวงที่ 8 ติด และแบบ Delay Microsecond นะคะ เนื่องจากตัว Delay Microsec มีความละเอียดของเวลามากกว่าตัว Delay หลายเท่า ทำให้เราเห็นเหมือนไดโอดเปล่งแสงนั้นติดอยู่ตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะคะ